สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติด 3 ตัวของแอด Byppp สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 4 5 7 แล้วก็ 8 ทุกท่าน ได้ 4 5 7 แล้วก็ 8 ครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาไปทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน V4 เลขเด่น 4 ตัวของแอดรัฐเกตแก้วสิริ อาจารย์คำนวณได้ 0259 นะครับ 0259 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วย คำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ ก็จะมีเลข 2 เข้าร้อยกับ 10 ส่วนเลข 3 ก็แถมลงไปล่างด้วย สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา คำนวณได้ 0 กับ 9 นะครับ 0 กับ 9 ชอบตัวเลขชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เก็งได้หมดเลยทุกท่าน แนวทางของแอดโจอี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางเชิงวิเคราะห์ เด่นบนของอาจารย์ได้ 1 นะครับ แล้วก็เด่นล่างได้ 0 เลขชุด 3 ตัวตรงนี้ได้ 148 นะครับ 148 สองตัวตรงนี้ได้ 08 กับ 09 ตามนี้ครับ แนวทางสู้สัญจร วันที่ก็อยู่ด้านล่างครับ แนวทางของแอดยายผา ต่อมาครับใบนี้เด่นบนของแอดแมงปอทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 กับ 5 นะครับ 1 กับ 5 1 ธันวา 67 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยของแอด Chalada คำนวณได้ 0 กับ 8 ทุกท่านหลักร้อย เลขเด่น 2 ตัวนะครับ ได้ 0 กับ 8 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบนสู้สัญจร เลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์คูเมืองนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 ทุกท่าน 0 1 2 3 ต่อมาก็เด่นสนบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 479 นะครับ 479 สำหรับแนวทางของอาจารย์สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สุทธิวา ใบนี้เป็นสูตรคำนวณครบ 3 ตัวบน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่นะครับ มี 1 กับ 2 กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1/12 2567 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่าน ใครถามหาสูตรนี้ของอาจารย์ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 มาดูแต้มของอาจารย์กันต่อเลยนะครับ แต้มสนคำนวณได้ 5 6 9 1 2 3 4 5 6 9 1 2 3 4 แล้วก็แต้มรสนของอาจารย์ได้ 5 6 7 0 2 นะครับ 5 6 7 0 2 จัดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สุทิวาหรือว่าสทวชสนวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลแต้มสนบนเดินดีนะครับใบนี้ แต้มของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้ทุกท่านได้ 5 6 9 1 2 3 4 5 6 9 1 2 3 4 ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มเด่นรสนชน 5 สูตรทุกท่าน สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 3 4 5 แคปหน้าจอเอานะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่น 2 ตัวล่างตรงๆของอาจารย์นะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขวินของอาจารย์ได้ 913 456 ชุดที่อาจารย์มัดให้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ชุดเต็ม มีแนวทางแต้มด้วยด้านล่างทุกท่านล่างสุดได้ 2 3 4 5 6 นะครับ แต้มสอนอของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 6 อาจารย์บอกว่าลงงวดแรกนะครับ สูตรนี้ อาจารย์สุทธิวานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสิงห์นำโชค เป็นสูตรคำนวณ 10 บนล่างแล้วก็หน่วยบนล่างนะครับ มัดรวมกัน 10 ของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 7 9 1 แล้วก็หน่วยได้ 1 3 5 ชุดมัดก็อยู่ด้านบนตรงนี้เลยทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับ เก็งกันดู ชุดไหนจะไปเหนือชุดไหนจะลงใต้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชัยชุมแพนะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้ 2 ตัวของอาจารย์ก็จะมี 2 6 3 6 4 6 2 5 3 5 4 5 เด่นสุดดูเหมือนว่าจะเป็น 26 นะครับ 3 ตัวได้ 9 2 6 กับ 0 2 6 อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใบนี้ข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ เหนือใต้ทำได้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ด้านล่าง 0 3 0 5 6 3 6 5 แล้วก็ 3 ตัวได้ 0 0 3 0 0 5 0 6 3 แล้วก็ 0 6 5 นะครับ ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสาริกานะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างมาพร้อมกับเลขชุด เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 9 นะครับ 5 6 7 9 เลขชุดก็อยู่ด้านล่าง 6 ชุด มี 5 6 5 7 5 9 6 7 6 9 แล้วก็ 79 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิริอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่น 3 ตัวถูกฐานสูตรก็อยู่ด้านบน ชุดสรุปของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ จากผลการวิเคราะห์ 30 ข้อมูลนะครับ ได้แนวทางชุด 3 ตัว 20 ชุดด้วยกัน ใครชอบแต้มก็มีแต้มด้วยนะครับ ได้เรียงดูเอาทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใบเขียว แอดใบเขียวงวดที่ผ่านมาผมลงให้ไม่ทันนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดแต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ 3 ตัวของอาจารย์ทำได้ 224 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวของอาจารย์ทำได้ 58 ทุกท่าน ผิดไปตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/12/67 3 ตัวของอาจารย์ได้ 709 นะครับ 709 แล้วก็ 2 ตัวของอาจารย์ได้ 68 ครับ ตามนี้แนวทางของแอดใบเขียว ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ แบ่งปันฟรี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถนะครับ อาจารย์สามารถสูตรคำนวณเลขเด่นอยู่ด้านล่างได้ 1 กับ 9 2 ตัวได้ 71 81 91 แล้วก็ 89 นะครับ 71 81 91 89 แล้วก็ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 189 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สามารถ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ